หลังจากที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมคืนตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติให้กับนายถวิลเปลี่ยนศรีนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้กลับเข้าทำงานในตำแหน่งเดิมของตนเองแล้ว แล้วก็ให้สัมภาษณ์นะคะ โดยปฏิเสธแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานภาพของสถานภาพของนายกรัฐมนตรีนะคะ พร้อมกับเตรียมชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ค่ะ นายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติระบุว่าตนเองนั้นไม่จำเป็นต้องไปรายงานตัวกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีหลังการเข้ารับตำแหน่ง และไม่ต้องมีการรับมอบงานจากพลโทพลดอนพัฒนถาบุตร อดีตเลขาธิการสมช รวมไปถึงไม่มีความกังวลที่จะต้องทำงานร่วมกับรัฐบาล เพราะว่าตนเองนั้นมีความเป็นมืออาชีพ พร้อมทำงานร่วมกับทุกฝ่ายได้ ทางนี้ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่ง แต่การที่ขอตำแหน่งคืนนั้น เพราะต้องการสร้างมาตรฐานในการรับราชการ และสร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการ ไม่ใช่การนำคนภายนอกมารับตำแหน่งแทน ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการวินิจฉัยสถานภาพของนายกรัฐมนตรี กรณีการโยกย้ายตนเองนั้น ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์เพราะเป็นเรื่องตามกระบวนการ แต่จะเดินทางไปชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ สำหรับการเข้าร่วมทำงานกับสอรสนั้น นายถวิลก็บอกว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ว่าให้เข้าร่วม แต่หากมีการร้องขอก็พร้อมทำงาน ส่วนการประชุมใหญ่ของกปปสและนปชที่จะเกิดขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ โดยสมชมีหน้าที่ประสานงานกับหน่วยข่าวกรองค่ะ